เงาแห่งภาพถ่าย การหายตัวไปของ Tara Calico เธอขี่จักรยานออกจากบ้านเหมือนทุกวัน แต่วันนั้นเธอไม่เคยกลับมาอีกเลย 20 กันยายน 1988 ที่เมืองเบลลิน รัฐนิวเม็กซิโก Tara Calico เด็กสาววัย 19 ปี นักศึกษาวิทยาลัย จิตใจดี ร่าเริง ฉลาด เธอชอบขี่จักรยานออกกำลังกายทุกเช้า แต่แม่ของเธอขอให้เธออย่าออกไปคนเดียว เพราะเมื่อไม่กี่วันก่อน มีคนรู้สึกเหมือนมีรถขับตามเธอ แต่ทาร่าหัวเราะแล้วบอกว่า ถ้าหนูไม่กลับมาตอนเที่ยง แม่มาตามหนูด้วยนะ นั่นคือคำพูดสุดท้าย เที่ยงวันนั้นทาร่าไม่กลับมา ครอบครัวเริ่มตามหา และพบเพียงเศษเทปคาสเซ็ตที่เธอฟังถูกเหยียบแตกข้างทาง และเศษชิ้นส่วนจักรยานที่ดูเหมือนมีใครพยายามซ่อนมันไว้ ตำรวจเริ่มสืบสวน แต่ไม่มีพยาน ไม่มีภาพวงจรปิด ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เธอหายไปเหมือนถูกกลืนหายไปจากโลก ทุกคนเริ่มตั้งคำถาม เกิดอุบัติเหตุ หรือมีใครบางคนตั้งใจพาเธอไป 9 เดือนต่อมาที่ลานจอดรถในเมืองพอร์ตเซนต์โจ รัฐฟลอริดา หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้รถตู้ปริศนา แล้วพบภาพถ่ายโพลารอยด์ใบหนึ่งบนพื้น ในภาพคือหญิงสาวคนหนึ่งถูกมัดมือ ปิดปากด้วยเทปดำ นั่งอยู่ข้างๆ เด็กชายวัยประมาณ 9 ขวบ ผู้หญิงในภาพ ดวงตา เส้นผม ดูเหมือนทาร่าอย่างน่าตกใจ แม่ของทาร่าเห็นภาพแล้วถึงกับร้องไห้ เธอบอกว่า นั่นคือลูกฉัน ความจริงกลายเป็นภาพเงาที่ไม่มีใครกล้ายืนยัน และคดีนี้ก็ยังไม่มีคำตอบ หลายปีผ่านไป มีคนพูดว่าเด็กวัยรุ่นขับรถชนเธอแล้วปกปิด บางคนว่าเธอถูกลักพาตัวข้ามรัฐ หรือมีแม้กระทั่งภาพโพลารอยด์อีกหลายใบ ถูกส่งไปยังบ้านของครอบครัว แต่ FBI ไม่ยืนยัน บางคนบอกว่าใช่ บางคนบอกว่าไม่ใช่ แต่ถึงวันนี้ไม่มีร่าง ไม่มีหลักฐาน ไม่มีความจริง มีเพียงแม่คนหนึ่งที่ไม่เคยยอมแพ้ และภาพถ่ายหนึ่งใบที่กลายเป็นเงาแห่งความหวัง หรือบางทีอาจเป็นเงาของคำโกหกที่ไม่มีใครอยากยอมรับ เงาแห่งภาพถ่ายการหายตัวไปของ Tara Calico นี่ไม่ใช่แค่คดีคนหาย แต่มันคือบาดแผลของความไม่ยุติธรรม เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายไป และยังไม่มีใครได้ยินเธออีกเลย
Please subscribe.